นี่นะครับนี่วันนี้จะพามาดูนะครับนี่ครับต้นเต่าร้างลักษณะใบนะครับ ตามรีสอร์ทนะครับ จะเอาไปทำเป็นไม้ประดับนะครับ ส่วนชนบทบ้านเรานะครับ จะนำยอดมารับประทานนะครับ ให้ดูยอดนะครับนี่ส่วนยอดนะครับ รับประทาน แกงไก่ครับต้มจิ้มน้ำพริกสุดยอดความอร่อยนะครับ นี่ครับนี่ครับ มันจะอยู่ในป่านะครับ นี่ฮะ แต่ว่าก็มีความสวยช่วงออกดอกออกผลนี่ก็จะงดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนที่กินเราจะต้องตัดลำต้นนี้นะครับ ตัดลำต้น กลางป่ากลางดงเราไปไม่อดตายนะครับ ไปเจอนะครับจิ้มน้ำพริกครับ นี่ครับโอ้ ตั้งตะงานสวยงามนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ ถ้าต้นใหญ่ ๆ ก็ให้ร่มเงาด้วยนะครับ ฝากไว้นะครับ ต้นเต่า